ขอแนะนำตัวนะคะ ครูนันเรียกสั้นๆง่ายๆดีกว่าค่ะ ครูนันจะมาสอนการทำเว็บไซต์นะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองที่ทำเว็บไซต์เองนะคะ ก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้ผู้คนได้ทำเว็บไซต์เป็นนะคะ หนึ่งครัวเรือนหนึ่งเว็บไซต์ค่ะ เพราะว่าต่อไปนี้อนาคตของประเทศไทยหรือทั่วโลกก็คือการทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เราก็ตามโลกให้ทันนะคะ ทันโลกทันเหตุการณ์ เพราะว่าจากประสบการณ์ของตัวเอง ต้องปรับกลยุทธ์การตลาดจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ เพื่อตอนนี้นะคะ ออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นทางรอดจริงๆนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ